ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเอ่อถนนคนเดินอุตรดิตถ์อะนะเนื่องจากว่าทาง ประเทศไทยอ่ะเราคลุกคลีกับไอ้โควิด สิบเก้า มาสักระยะหนึ่งแล้วนะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะปรับตัวเข้ากับมันได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆที่เนี่ยก็จะมีการเอ่อ คัดกรองป้องกันนะฮะไม่ให้ โรคนี้มันแพร่ได้นะหลายๆสถานที่ก็จะมีมาตรการเข้มงวดนะครับอ่ะมาดูกันนะพามาเที่ยวนะครับว่าระบบคัดกรองเขาดีแค่ไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับสำหรับถนนคนเดินนะครับ จะมีตรวจเห็นไหม เห็นไหม เขาจะมีการตรวจนะครับอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะนะจะมีการเซ็นชื่อใส่แมสนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ฉีดด้วยนะก็ปลอดภัยนะครับสามารถที่จะมาได้ เดี๋ยวผมจะลงชื่อนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปวัดไข้ก็ฉีดแอลกอฮอล์นะ ลงชื่อก่อนนะฮะ ใส่เบอร์โทรครับ ร้อยครับ แล้วก็จะมีวัดไข้ตรงนี้นะครับ วัดไข้ปกตินะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ฉีดก็สามารถเข้าไปข้างในได้ละ อ่ะก็เป็น ส่วนหนึ่งนะฮะที่ ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ในงานมันก็จะดูหลงเหวงหน่อยนะ เพราะว่าคนก็ไม่เหมือนกับตอนที่เปิดใหม่ๆนะครับก็จะคึกคืนนะยังมีคนที่แบบยังหวาดกลัวอยู่ แต่แต่ละคนที่มาก็ใส่แมสหมดนะเห็นไหมใส่แมสหมดทุกคนนะ ปลอดภัยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะยาวไปนู่นเลยนะยาวไปไกลเลยนะถนนเส้นเนี้ย เป็นโลอะท่านผู้ชมถนนเส้นเนี้ยประมาณสักเจ็ดแปดร้อยเมตรได้ จะมีคนมาเที่ยวกันแล้วก็ซื้อของกันเยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาน้องชายผมด้วยนะก็ขายของอยู่นี่นะ นี่ครับ ดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นร้านน้องชายน้องสาวนะเขาขายของที่นี่
ของเล่นค่ะ
ของเล่นเยอะแยะเลยนะผมเข้ามาซื้อที่นี่แหละที่ท่านผู้ชมเห็นเยอะๆเต็มบ้านก็มาจากที่นี่ส่วนหนึ่ง มาจากน้องโบ๊ทเนี่ยนะเขาก็หาให้ครับ ก็เที่ยวมาหาวันนี้ก็โอ้โหหน้าหน้าสอยหลายตัวนะท่านผู้ชมนะ ดูดิสวยๆงั้นเลย เอ้ ใครชอบก็มาดูได้นะตลาดถนนคนเดินเนี่ย หน้าสวยนะ ดูเขามีการ์ดด้วยนะ ใครสนใจก็มาครับงานพวงกุญแจก็เยอะไอ้งานพวงกุญแจเนี่ยผมชอบนะ งานแท้หมดเลยนะไม่มีก๊อปนะผู้ชมนี่ จะได้ไม่ต้องกลัวนะครับงานแท้หมดนะ งานแบบว่าหายากอะ detail ดีๆนะเนี่ยอย่างตัวนี้นะท่านผู้ชม นะเห็นแบบนี้นะ เอาไปถ่ายรูปผมว่าขึ้นเลยนะ กัปตันอุ๊บนะครับ นะใครสนใจก็มาดูได้เนาะโอ้ยแต่งานดีนะ ดูดิ ตัวนี้เด็ดเลยอะ สวยงั้นเลยนะ ก็มาหากันได้นะถนนคนเดินร้านนี่พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท ใครสนใจก็ถาม เออมีคนละครึ่งด้วยนะถ้าใครสนใจก็สั่งได้ด้วย นะไปก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แล้วเพลงดังแล้วกันนะนะ นะ ก็ เนี่ยครับถนนคนเดินจะประมาณนี้นะครับ ผมจะพาเดินไปยันนู่นเลย ปลายถนนเลยนะ ปลายถนนเลยนะครับ ของขายนะเยอะมากท่านผู้ชมนี่คือ นี่จะน่าจะหายไปประมาณสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะทั้งแม่ค้าทั้งคนอะ ตอนที่ยังไม่เกิดโควิดเนี่ยโอ้โหแน่นๆเลยครับแน่นๆเลยนะ มาวันนี้ก็ตามสภาพนะครับแต่ผมว่ายังโอเคอยู่นะเพราะว่าคนอุตรดิตถ์ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วว่าจะใช้ชีวิตยังไงครับกับโควิด สิบเก้า นะ หลายคนก็ใส่แมสออกจากบ้านใช่ไหม แล้วก็พกแอลกอฮอล์นะทำความสะอาดมือตลอดเวลานะครับ รวมไปถึงการวัดไข้ด้วยนะของกินเพียบเลย นี่เขารับคนละครึ่งด้วยนะท่านผู้ชม มาได้นะ กินพรึบเลย
ส้มคั้นเย็นๆครับ
ต้มคั้นเนยเนยทอดครับ อ่ะ ก็ของกินเยอะ เยอะมากเลย เต็มนะท่านผู้ชมเต็ม ผัดไทยผัดไทยผัดไทยโบราณครับ
ไม่ไม่ยืนแบกปืนเหรอจ๊ะ
เนี่ยผัดไทยโบราณนะท่านผู้ชม
ขอทหารอดทน
สนใจก็มาได้นะเขามีบัตรคนละครึ่งไหม
ฮะ
บัตรคนละครึ่งเอ้ยนั่นแหละคนละครึ่งมีไหม
มีมีมีรับจ้ะรับคนละครึ่งด้วยจ้ะ
มีนะมีนะ มีบัตรคนรวยไหมมีไหม
รับ
มีนะ
รับหมดอ่ะ
<laughs> นี่กุ้งนะครับ สดๆเลยนะท่านผู้ชมตัวเบ้อเร่อเลยครับถาดละร้อยถาดละห้าสิบบาทก็มีนะ ก็มา
เนี่ยเขาทหารตัวเขียวอ่ะ
นะ ความลับแตกหมดผมอะ <laughs> ถั่วญี่ปุ่นนะถั่วแล้ว ไม่แพงนะยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมมาหาซื้อได้นะครับ มันโถนี่มันโถนี่พี่ชายผมเลยนะพี่โอ๋นะใครสนใจก็มาเฮ้ยนี่ของเขาเด็ดท่านผู้ชมเนื้อเนื้อเขาเขาคัดสรรมาเองเลยนะโคขุนเนี่ยเนื้อโคขุนโคยันคำนะ <laughs> ใครสนใจก็มาได้นะเนื้อเขานุ่ม หมดเนี่ยมันใช้เนื้อวัวมันเป็นโอ้โหสามสิบสี่สิบโลนะผู้ชมมันหมดเหลือแค่นี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ คุ้มค่ากับราคาที่เราจะซื้อนะ เนี่ยมันโถร้อนๆเลยนะใจก็มาได้ร้านพี่โอนะเนี่ยเขารับคนละครึ่งเราชนะรับหมดเลย คนก็มากันเยอะนะครับท่านผู้ชมเยอะมากผมยังเดินดูไม่หมดคือเทเลซี่ก็แล้วกันเนาะทีละซีกนะผมจะไปซีกซ้ายก่อน ดูซีกซ้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปซีกขวานะ อ่ะใครเคยเห็นนะโคกวุ้นนะครับก็ นวัตกรรมของคนไทยเราเลยนะครับเคาะออกมาเป็นวุ้นเลยนะท่านผู้ชม อร่อยอะนะเพิ่มรสชาติไปอีกมันจะแข็งเป็นวุ้นอย่างนี้เลยนะ ยำเลยนะ อืม โอเคครับแป๊บนึงเดี๋ยวผม ทำการ mute เสียงก่อนผมรู้สึกเสียงมันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะ mute เสียงให้ ปลา สามสิบบาทเองนะ ของขายถูกๆทั้งนั้นน่ะท่านผู้ชม นี่เป็นอะไรอ่ะ หมูแดดเดียวครับท่านผู้ชม โอ้น่ากินเลยนะไม่แพงด้วยนะเขาขายเป็นขีดนะครับ อ่าขีดละสามสิบห้าบาทท่านผู้ชมสามขีดร้อยอ่าลดไปสิบห้าเอ้ยลดไปห้าบาท มาอุดหนุนกันนะ โอ้เยอะของขายเยอะนะปลาหมึก ซูชิครับท่านผู้ชมชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับ ซูชินะชิ้นเบ้อเริ่มเลยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ขายเท่าไหร่สิบบาทท่านผู้ชมโอ้โห ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะขายสิบบาทครับ ไก่ทอดนะครับโอ้สิบแถมหนึ่งด้วยนะอุดหนุนกันได้ไก่ทอดครับ เห็นแล้วท้องร้องเลยนะโอ้โหเดือดปุดๆๆเลย ไม่แพงครับ ชิ้นหนึ่งก็เริ่มต้นที่สิบห้าบาทท่านผู้ชม ไม่แพงครับ ผมจะมาทางซ้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะแพนไปทางขวา ของกินเยอะโคตรอ่ะ ก็มันเป็น สถานที่นะที่เราพอจะได้มาปลดปล่อยได้เพลิดเพลินกับการซื้อของ ช็อปนะครับในช่วงนี้นะเนี่ยสั้นละเดี๋ยวผมให้ดูนะมันสั้นละคือตอนแรกอะแถวเนี่ยถนนจะยาวไปถึงนู่นเลยนะท่านผู้ชมสุดนู่นแล้วก็ไปอีกไกลเลยนะ แต่เนื่องด้วยโควิด สิบเก้า นะครับทุกอย่างก็สั้นลงนะเหลือแค่ตรงนั้นเองนะ อันนี้เป็นซุปเปอร์ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่นะ เริ่มต้นจากสามสิบบาทครับโคตรแซ่บเลย ผมก็ซื้อประจำอะนะเอาสามสิบบาทถุงหนึ่งอ่าโอเค อร่อยอร่อยกินประจำนะครับก็ละลายในปากท่านผู้ชม ละลายในปาก ก็จัดตั้งหนึ่งชุดนะครับ ที่ก็ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มาลำบากนะ แป๊บหนึ่งนะ ออกมาหมดเลยนะ ไม่แพงนะผู้ชมไม่แพง อุตรดิตถ์อาหารถูกนะอร่อยด้วย นี่ฮะเป็น ยุ่ยเลยนะผู้ชมนะ เอาลิ้นดุนๆเนี่ยเนื้อกระจายออกมาเลยนะ <laughs> อ่ะเงินครับพี่
ที่สามสิบเนาะ
สามสิบบาทครับก็ซื้อประจำนะ
เจ็ดสิบครับผม
ถ้าไม่เจอตลาดนี้ก็แม่บุญมาเลยนะแม่บุญมา เจ้าเดียวกันไหม อ่าเจ้าเดียวกันนะ
ได้ถึงที่
นี่ร้อนๆเลยนะรสชาติที่เขาก็ รสชาติจัดจ้านนะผู้ชมพริกขี้หนูสวน นะใส่แป้งนัวหน่อยนะ อ่า แป้งนัวไม่เข้าใจ
ขอบคุณครับผม
ไม่รู้จักดิรู้จักนะแป้งนัวนะ นะครับร้อนๆเลยนะ
สามสิบสองถุงใส่รวมเลยนะครับ
แยกค่ะ
อ่ามาอุดหนุนกันได้นะครับ ขนม
ยี่สิบบาท
ขนมครกชาววังครับท่านผู้ชมยี่สิบบาท
ข้าวไรเบอรี่นะคะ
ข้าวไรเบอรี่ สายไหมท่านผู้ชม เคยกินไหมสายไหมไม่ได้กินกันนานแล้วดิชุดละยี่สิบนะชุดใหญ่ห้าสิบนะครับนุ่มน่าดู มามาดูกันตรงนี้นะตรงนี้ทีเด็ดเลยนะท่านผู้ชมนะ อือหือ นะถ้าใครสายเนื้อนี่ผมบอกเลยว่าโดนนะ ลาบขมต้มขมครับแกงอ่อม ดูเนื้อเอ็นแก้วเลยนะครับ อ่าพ่อค้าเนี่ยเขาให้ลูกค้าเลือกเองด้วยนะแล้วก็เลือกแล้วไปชั่งกิโลครับ เลือกได้ตามใจปากนะห้าสิบทุกอย่างครับท่านผู้ชม ห้าสิบทุกอย่างนะ โอ้มีผ้าคีริ้วผมเรียกถูกเปล่าไม่รู้นะ
รับได้นะครับพี่ครับ
โอ้หอมมากนะหอมเครื่องเทศตะไคร้ใบมะกรูด น่ากินน่ากินนะ นี่ครับ เนื้อเอ็นแก้วเลยนะครับกรึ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 บนะ
แดดเดียวมีครับผม
นี่สายขี้เมาก็ต้องต้องโดนอ่ะนะเจ้านี้ต้องโดนดูการแต่งร้านเขาดู นะ character แต่งร้าน จำเลย เสียดายผมไม่กินเนื้อนะผู้ชมแม่แต่ดูแล้วน่ากินนะหอมอ่ะ
หัว มีครับพี่มี
อือหือเด็ดเลยนะเขาจะมีเป็นแพ็คด้วยนะ ดูพริกเขาก่อนนะอือหือ แซ่บเผ็ดร้อน เขาเรียกอะไรนะมะแข่นมะแข่นน่ะนะ
อ่าพริกพริกพริกข่าครับเนื้อนึ่งพริกข่า
พริกข่านะ โอ้ หมูสะเต๊ะครับ โอเคฮะก็สุดตรงนี้ละตอนแรกมันจะยาวไปนู่นอย่างที่ผมบอกนะครับต่อมาก็ ไอ้โควิดสิบเก้านี่แหละนะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปนะครับก็เหลือแค่นี้เองนะ สั้นๆเลยนะ จริงๆแล้วจะยาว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 แล้วก็ยาวไปอีกนะไฟก็จะเต็มพื้นที่สวยอะใครที่มาถ่ายคอนเทนต์หรือว่า อะไรเนี่ยนะถ่าย vlog เนี่ยก็จะแจ่มเลยล่ะนะแต่น่าเสียดายตอนนี้ มันก็สั้นเฮ้ยไอตัวนี้ยังอยู่อีกท่านผู้ชมผมเจอมาทุกอาทิตย์เลยนะ เนี่ยเจอมาทุกอาทิตย์เลยนะมันหมาใจดีอะ <coughs> นี่มันชื่ออะไรอะ <coughs> เจอทุกอาทิตย์เลย อ่ะอาจจะกลับกันนะคราวนี้เราจะดูทางซ้ายนะเป็นโซนซ้ายบ้างนะ คือส่วนมากจะเน้นของกินแล้วครับท่านผู้ชมนะโซนซ้ายนะ ไก่เขย่าครับ เห็ดทอด เบลนี่ครับท่านผู้ชมทำเอง แคบหมูครับ แคบหมูครับ โตเกียวครับท่านผู้ชม โตเกียวไม่แพงนะ ชิ้นละเท่าไหร่ เอ่อ สิบชิ้นยี่สิบบาท อ่าก็ตกชิ้นละสองบาท อันนี้นี่ท่านผู้ชมเคยกินไหม บ้านผมนิยมมากเลยนะยำแหนมข้าวทอดนะ คือเขาจะเอาข้าวครับไปทอด นะข้าวไปปรุงรสแล้วก็ไปทอด แล้วก็ใส่หนังหมูหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่เครื่องเทศ ใส่เครื่องเทศใส่พริกแห้งนะครับแล้วก็ใบชะพูนะ แล้วก็เอาไปยำรวมกันนะครับ ผมกินบ่อยอร่อยนะครับ อร่อยครับจานนี้อร่อยจริง อันนี้เหมือนขนมญี่ปุ่นเลยนะขนมปลาไทยากินะครับ
ขนมปลาไหมครับใหม่ๆทุกตัวเลยครับ
อ่าขนมปลาไทยากิ นี่บล็อกเขาครับ นะถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแถวโกเบ จะเห็นร้านขายขนมปลาพวกนี้นะเยอะนะ อ่าบ้านเราก็มีนะ
ขนมปลาร้อนๆครับ
หลายรสด้วยนะครับ ญี่ปุ่นยังไม่มีรสชาติเยอะเท่าเราเลยนะเออญี่ปุ่นเป็นแต่ถั่วแดงใช่ไหมของเราพึบเลยนะ
ขนมปลาไทยากิไหมครับ
อืมไทยากินะ
จ้ารับขนมเบเกอรี่ไหมคะ หนูทำเองนะคะ
หนูทำเองเหรอใส่อะไรบ้างอ่ะใส่อะไรบ้าง
อ่า ถ้าเป็น อ่าพายผลไม้ก็จะมีเป็นรสอืมอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่นะ
อันนี้เป็น เค้ก อันนี้เป็นแบบส้มจ้ะ
เป็นส้มนะหนูทำเองเลยเหรอ
จ้ะ
สุดยอดไหมท่านผู้ชม <laughs> ก็เห็นมานานนะน้องคนนี้ช่วยพ่อแม่ขายของนะเสียงนี่ใสกิ๊กเลยนะอืมขอบคุณนะครับ มาช่วยอุดหนุนกันได้นะสำหรับร้านนี้นะ <laughs> อ่าเยอะนะของขายพึบนะครับ เดินทางกลับนะครับได้ของกินมาอย่างหนึ่ง ขนมจีบครับท่านผู้ชม ว้าว ชิ้นเบิ่มเลยนะครับ ไม่แพงนะครับสามสิบบาทนี่ได้แปดลูกกันเลยนะโอ้โห นี่ทำสดๆเลยนะ ทำสดๆเลยนะครับ ทีเด็ดนี่น่าจะอยู่ที่ตัวหมูเขานะ เขามาหาชิมกันได้นะไม่แพงนะครับ น่าทานนะ ส้มตำครับที่ไหนก็ต้องมีส้มตำ อันนี้เด็ดไหมจิ้งหรีดทอด มาเห็นก็น่าสงสาร จิ้งหรีดทอดครับ มีแบบ มีไหมด้วยนะหอมมากนะผู้ชมเดินผ่านนี่หอมฝุ่นเลยนะ หอมเลยนะครับ จะเห็นว่าร้านโล่งหลายร้านเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับยัง ยังแบบ ยังกลัวกันอยู่นะแต่ผมเนี่ยไม่กลัวแล้ว ก็ปฏิบัติตามที่ทาง กรมอนามัยเขาบอกนะเป๊ะๆนะก็โอกาสติดมันก็น้อยลงนะครับ โอ้ซูชิห้าบาทนะผู้ชม ซูชิห้าบาท ชิ้นละห้าบาทนะครับ แนวเลยนะ ไข่นกกระทา กินเยอะนะ ลาบหมูทุ่งยั้งอ่าถ้าอยู่ทุ่งยั้งแล้วก็ ทุ่งยั้งนะ แถวแถวพระแท่นนะครับ
ลาบเหนือลาบเปรี้ยวจ้า
แล้วก็มีลาบเหนือ มีลาบเปรี้ยวกับลาบเหนือด้วยนะครับ
อ๋อมีคนละครึ่งด้วย
เรารับคนละครึ่งด้วยนะคุณผู้ชม
จ่ายคนละครึ่งได้ไหม
อ่า ครับ นะครับ ทาร์ตไข่นะครับ ทาร์ตไข่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ สุกี้ สุกี้โลครับ อ่าเป็นข้างในเป็นสุกี้นะแล้วมาทำเป็นโลนะไอเดียไอเดียขายไอเดียนะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยทอดมันกุ้งนะครับ คนต่อคิวเยอะเลยนะ ชิ้นละสิบบาททอดมันกุ้งนะผู้ชม น่ากินนะ ทอดมันกุ้งครับ เราก็จะเห็นของกินเยอะเลยนะนี่นี่ผมบอกนะที่หายไปอะ น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะร้านค้าไม่ใช่ยี่สิบแล้ว อันนี้เป็นก๋วยจั๊บโบราณนะครับรับคนละครึ่งเหมือนกัน นะฮะ ก๋วยจั๊บโบราณนะถ้าใคร เคยกินแต่ก๋วยจั๊บแบบออกแนวจีนๆนะอันนี้ไทยจ๋าเลยครับ อ่ามีเส้นหมี่ เครื่อง
ก๋วยจั๊บไหมครับก๋วยจั๊บชุดละยี่สิบบาทครับ
เขาขายไม่แพงนะยี่สิบบาทเองครับ
มีเส้นก๋วยจั๊บมีเส้นหมี่ขาวครับชุดละยี่สิบบาทเลยนะครับ
อ่าไม่แพงฮะ ถุงก็พอดีสมนึกเกินราคาผมว่านะเพราะว่ายี่สิบบาทก็หากินยากแล้วนะผู้ชม มีไส้มีปอดมีไข่มีหมูโอ้โหมีเยอะนะ แล้วน้ำซุปก็คงจะทีเด็ดนะครับ มาชิมกันได้เนาะที่ถนนคนเดินนะครับ ลูกชิ้นนะ ก็ นี่ก็มีนะครับข้าวยำไก่ทอดอย่างที่ผมบอกนะข้าวยำไข่ทอดนะข้าวยำแหนมเผื่อพูดผิดข้าวยำแหนมนะ นี่ก็ข้าวคลุกกะปิมักกะโรนีข้าวผัดกุ้งครับข้าวผัดปู โอ้ของกินทั้งนั้นนะครับ นี่ขนาดหายไปห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนะ ก็ยังมีของให้เราเลือกซื้อกันแบบเยอะมากเลยนะ เยอะจริงๆนะครับ ก็สามารถมาเดินเที่ยว เดินกินได้นะ เสื้อผ้านี่เยอะนะรองเท้ามือสองท่านผู้ชมห้าสิบบาทโอ้โหพระเจ้าจอร์จ ห้าสิบบาทท่านผู้ชม ถ้าเป็นรองเท้ากีฬาก็ร้อยหนึ่งนะครับ แต่รองเท้าใส่เล่นนะห้าสิบบาทถูกมากเลยนะ แต่เขาก็ไม่ได้มีทุกไซส์นะถ้าใครมาหาดู แต่ว่ารองเท้ามันเลือกนายท่านผู้ชม คนต้องมาดูนะเจอปุ๊บใช่เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เสื้อผ้า กางเกงนะ อ่ะก็ใกล้ถึงจุดออกละ สรุปก็คือ เรายังคงอยู่กับมันนะครับโควิด สิบเก้า แต่เราก็ปรับตัวเข้ากับมันได้นะก็สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตได้ ด้วยการสามารถระวังตัวเองนะครับใส่แมสนะครับอย่าลืมใส่แมสนะ เข้าจุดคัดกรองแล้วก็ใช้เจลล้างมือบ่อยๆนะครับ เราก็อยู่กับมันได้นะ อีกหน่อยก็จะมีวัคซีนดีๆออกมานะครับทำให้เรานั้น ปลอดภัยมากขึ้นนะครับโรคนี้ก็จะค่อยหายไปนะ
อืม
อุบัติใหม่นะครับ ผมก็ย้อนกลับมาจุดเดิมแล้วนะครับตอนนี้
เออ
กลับมาจุดเดิมแล้วก็คงต้องกลับก่อน กลับก่อนโบน กลับก่อน วันนี้เลยไม่ได้ไปเนาะ ก็ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกันบ่อย ตอนเย็นๆเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตวันนี้เขามาขายของก็ไม่ได้ไปเล่นแล้ว ต้นไม้นะครับ นี่น่าจะเป็นบอนเนาะ เป็นบอนครับ ต้นไม้น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะสามสิบห้าบาทนะไม่แพงนะ
อันนี้เกาหลียังไม่เคยมีเลยอะ
โอ้ยนั้นน่ารักมากเลยนะ เป็นอะไรเขาเรียกอะไร น่าจะเป็นกระบองเพชรเนาะอ่าจะเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ โอเคครับผมก็คงต้องกลับละก็ได้นี่มา หนึ่งถุงนะครับ เขาเรียกซุปเปอร์ตีนไก่นะฮะ ของขายเยอะนะครับเยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะร้านประจำผมก่อนเว้ย คือถ้าผมมาตลาดนี้ทีไรนะผมก็ต้องมากินที่นี่นะสวัสดีครับ คือถ้าผมมาทีไรผมก็จะไม่พลาดกับร้านนี้ครับเอาครีมโซดาครับ
เอาแก้วขนาด
เอายี่สิบครับครีมโซดา อย่างน้อยแม่ค้าเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะ <laughs> เราก็จะไม่พลาดนะครับสำหรับร้านนี้นะเราซื้อประจำนะรสชาติแบบ โบราณนะหลายคนอาจจะไม่ไม่เคยกินนะแต่ผมบอกให้ต้องลองนะเขามีหลายรสนะ ลิ้นจี่แอปเปิ้ลแต่ผมจะกินอยู่อย่างเดียวนะครีมโซดา คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะเราก็มีมาตรการเข้มนะในการตรวจคัดกรองผู้ที่เข้ามานะครับ ก็ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยนะ ก็ถ้าเกิดมาถนนคนเดินก็อย่าลืมนะ ร้านนี้ครับ เย็นซ่าอินดี้ครับ นั่นแหละครับ ฟ้าใกล้มืดแล้วนะได้แล้วท่านผู้ชม
ค่ะหยิบหลอดเลยค่ะ
ครับ เขาก็มีแอลกอฮอล์ให้เห็นไหม ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ยังมีไอติมด้วยนะตรงนี้ ก็ต้องไปกันแล้วนะครับสำหรับ ถนนคนเดินนะตกตอนกลางคืนไฟจะติดตลอดสายถนนนะจะสวยมากเลยนะจะได้ผมต้องกลับก่อนละเพราะเดี๋ยวผมต้องไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่นะ ก็ มามากันได้เนาะ เนี่ยคนก็ก็จะมากันเยอะนะครับ เริ่มทยอยมาละโดยเฉพาะตอนช่วงทุ่มนึงอะนะทุ่มนึงเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะทุ่มสองทุ่มเนี่ย ก็ปลอดภัยนะ มาได้มาได้ครับ ปลอดภัย ต่อแถวเข้าคิวนะเพื่อจะคัดกรองเช็คชื่อในระดับหนึ่งนะครับความปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวฮะ อันนี้คืออุตรดิตถ์นะฝั่งนู้นเป็นตลาดห้านะผู้ชมตลาดห้าเป็นตลาดที่ทุกคนรู้จักนะก็มีของขายเยอะของกินเหมือนกันนะ อยู่ตรงข้ามกันเลย โอ้ ก็ กลับละ ท่านผู้ชมได้ของกินมาสองอย่างนะฮะก็ เอ่อได้ต้มแซ่บ ซุปเปอร์นะฮะตีนไก่แล้วก็น้ำที่ผมชอบนะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกนะถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้ไอ้โควิดนี่มันหายไวๆนะจะได้ ไปไหนตอนไหนก็ได้อะนะแต่ตอนนี้ ยังมีขีดจำกัดอยู่นะ งั้นเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับมันนะครับ น้ำ อร่อยมากนะ บอกเลยว่าอร่อยจริงนะ โอเคผมก็คงต้องไปแล้วเดี๋ยว กับรถคู่ใจผมนะผมก็ขับคันนี้ตลอดนะครับ